สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ครูมนก็จะมาสาธิตขั้นตอนและวิธีการทำข้อสอบออนไลน์นะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ ค่ะก็ให้นักเรียนเปิดในส่วนของ Google Chrome ขึ้นมานะคะ จากนั้นให้คัดลอกลิงก์หรือว่า กดเข้าไปที่ลิงก์ข้อสอบนะคะ ที่คุณครูประจำรายวิชาได้ส่งให้นะคะ อย่างเช่นตัวอย่างนี้ครูมนใช้เป็นข้อสอบรายวิชาคอมพิวเตอร์นะคะ ระดับชั้นป หนึ่ง นะ เราก็คลิกลิงก์ตรงนี้นะคะทำการคัดลอก และไปคลิกที่ช่อง ยู อาร์ แอล นะคะ ด้านบนตรงนี้วางลงไปแล้วก็กด Enter เลยนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะเห็นหน้าต่างนี้เด้งขึ้นมานะคะ เป็นข้อสอบรายวิชาคอมพิวเตอร์นะคะ ชั้นป หนึ่ง นะให้นักเรียนกดเข้าไปที่ช่องสีขาวตรงนี้นะคะ แล้วก็ใส่ชื่อนามสกุลค่ะ ใส่ชื่อนามสกุลของนักเรียนนะคะ ใส่ชื่อเสร็จแล้วเว้นวรรคนิดนึงค่ะ ตามด้วยระดับชั้นนะคะ ขออภัยค่ะ ตอนนี้เราสาธิตป หนึ่ง เนาะป หนึ่งทับหนึ่ง เลขที่ หนึ่ง นะคะ ทบทวนอีกครั้งนะคะ ช่องสีขาวตรงนี้นะคะ ให้นักเรียนพิมพ์ชื่อนามสกุล ห้องนะคะ ระดับชั้นทับห้องนะคะ แล้วก็ เลขที่นะคะ เมื่อกรอกข้อมูลในช่องนี้เสร็จแล้วครบทั้งสามส่วนแล้วให้กดปุ่ม Start เพื่อเริ่มทำข้อสอบค่ะ เมื่อเข้ามาหน้านี้แล้วนะคะ อันดับแรกเลย ให้อ่านคำสั่งก่อนนะคะ อ่านคำสั่ง ไม่ว่าจะทำข้อสอบวิชาอะไรก็ตามนะคะ นักเรียนจะต้องอ่านคำสั่งก่อนนะคะ ให้นักเรียนเลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุดเพียงข้อเดียวนะคะ ในตัวอย่างนี้ครูมนมีข้อสอบมาให้เราได้ทำสองข้อนะคะ ข้อแรกนะ คอมพิวเตอร์เก็บข้อมูลอะไรได้นะคะ หากนักเรียนต้องการจะเลือกข้อไหน ให้กดคลิกเข้าไป ในหน้าช่องคำตอบข้อนั้นนะคะ อย่างเช่นข้อที่หนึ่งนะ ครูมนเลือกภาพนะคะ ก็คลิกแบบนี้เลยนะคะ สามารถจิ้มลงไปได้เลย ต่อไปข้อที่สอง คอมพิวเตอร์ใช้ทำอะไรไม่มีประโยชน์ อ่านโจทย์ดีๆนะคะ ใช้ทำอะไรไม่มีประโยชน์นะคะ ข้อนี้ครูมนตอบเล่นเกมไม่มีประโยชน์นะ โอเค สมมติว่าเราทำข้อสอบครบทุกข้อแล้วนะคะ เราจะกดส่งข้อสอบให้คุณครูนะคะ ให้มาดูปุ่มนี้ Submit นะคะ ถ้าเครื่องไหนที่เป็นเมนูภาษาไทยก็จะเป็นคำว่าส่งอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็กดเข้าไปหนึ่งครั้งนะคะ จากนั้นกดยืนยันอีกครั้งนะคะ กด Yes ค่ะ รอให้มันประมวลผลตรงนี้เสร็จก่อนนะคะ อ่าโอเค ตอนนี้คำตอบของเราได้ส่งไปให้คุณครูเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็ยังสามารถทราบคะแนนของตัวเองได้ด้วยนะคะ มาดูสกอร์ตรงนี้นะอ่าได้สองคะแนนนะคะสอง สองคะแนนเต็มสองนะคะ คิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แค่นี้เองนะคะ แล้วก็สามารถกดปิดออกได้เลยเนาะ ง่ายๆนะคะอ่าหลังจากที่ดูคลิปวิดีโอนี้แล้ว หวังเป็นอย่างยิ่งว่านักเรียนจะจดจำขั้นตอนการทำข้อสอบออนไลน์ได้นะคะ ขอให้สนุกและทำข้อสอบได้ทุกๆคนค่ะ ขอให้ได้เกรดสี่นะคะ บ๊ายบายค่ะ